ก็ขอเจริญพร พระสูตรนี้ก็ นะกำลังบรรยายอยู่ก็พอดีฝนกำลังตกนะ พระสูตรนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดอีกเหมือนกัน คำพูดในที่นี้ก็เป็นคำด่าคือการด่า การใช้ คำพูดนะคำพูดเนี่ย เปรียบเหมือนกับอาวุธนะเปรียบเหมือนกับของมีคม นะ ก็ต้องรู้จักใช้นะรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์อันนี้มีมาในพระวินัยปิฎกนะคือตอนสมัยเด็กๆก็ได้เรียนเรื่องโคนันทวิสารก็ไม่รู้ที่มา ว่าเขามาจากที่ไหนทีนี้ มาวันหนึ่งก็มาอ่านหนังสือพระไตรปิฎกในพระวินัย ก็จะมีอยู่สิกขาบทหนึ่ง ใน ปาจิตตี วรรคที่หนึ่ง มุสาวาทวรรค สิกขาบทที่สอง ก็คือเรื่อง ด่าภิกษุ พระพุทธเจ้าบัญญัติ ว่าไม่ให้ภิกษุด่าภิกษุหรือว่า พูด ยกอโกสวัตถุ ขึ้นมาด่า อโกสวัตถุจะมี10อย่าง นะเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน อันนั้นเอาไว้ค่อยอธิบายขยายอีกตอนหนึ่ง ตอนนี้ก็มาในเรื่อง ที่มาในพระวินัย เรื่องโคนันทวิสารโคนันทวิสารนั้นเขาเรียกว่าเป็นโค เนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบทเนี่ยก็เลยยกเป็นนิทาน ชาดกมาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า เจ้าของโคก็มีโคตัวหนึ่ง ชื่อว่าโคนันทวิสาร หรืออาจจะมีชื่อโค แต่ ไม่ได้มีชื่ออะไรแต่เจ้าของอาจจะชื่อว่า นันทวิสารก็ได้ อันนี้เขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ ทีนี้โคนันทวิสารนั่นเป็นโคก็เรียกว่า โคอสุภะนะก็คือโคที่มีกำลังแข็งแรง มีความเฉลียวฉลาดมีกำลังมากสามารถลากเกวียนได้100เล่ม ถ้าเอามาเทียมต่อกัน ชายเจ้าของโคก็คิดว่าโคของตนนั้นมีกำลัง ก็อยากจะหาทรัพย์ ก็เลยเข้าไปหาเศรษฐีคนหนึ่ง ไปคุยแล้วก็ไปพนันกันว่าเรามาพนันกันไหม นะถ้าโคของข้าพเจ้าลากเกวียนได้100เล่ม ผูกติดติดกัน เรามาพนันกัน คนละ 1,000 กหาปณะ ถ้าโคของกระผมสามารถลากเกวียนไปได้ นะท่านเศรษฐีจะต้องเสียเงินให้ข้าพเจ้า 1,000 แต่ถ้าเกิดโคของข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะลากไปได้ ลากไปไม่ไหวผมก็จะเสีย เงิน 1,000 กหาปณะให้แก่เศรษฐี เศรษฐีก็เอาตกลงก็สองคนก็พนันกัน วางเงินเดิมพัน ฝ่ายละ 1,000 กหาปณะ เมื่อถึงเวลา เจ้าของโคก็เอาโคนันทวิสารมาเข้าเทียม และผูกเกวียนติดกัน100เล่ม เจ้าของโคก็เอ่ยคำ พูดกับโคว่า เจ้าโคถอย เจ้าโคขี้เกียจ เจ้าจงลากเกวียนนี้ไป ฝ่ายโคนั้นได้ยินคำ ที่ตนได้ยินแล้วเกิดความไม่สบายใจเกิดความแสลงใจ ไม่มีกำลังใจ โคนันทวิสาร ก็เลยไม่ลากเกวียนไป ยืนเฉย ผลสุดท้าย เศรษฐีก็เลยได้เงินเดิมพันไป 1,000 กหาปณะ เจ้าของโคก็พาโคนันทวิสาร กลับบ้าน ก็ไปนั่งเศร้า ฝ่ายโคเห็นเจ้านายนั่งเศร้า ก็เลยเข้าไปหาเจ้านาย แล้วก็เลย พูดกับเจ้านายขึ้นว่านะ อันนี้ นิทานก็คือนิทานนะโยม <laughs> โคพูดได้นะก็คือนิทานก็ต้องเป็นนิทานนะอย่าไปคิดอะไรมาก โคนันทวิสารก็พูดกับเจ้านายของตนว่านายมานั่งเศร้าเสียใจทำไม เจ้าของวัวหรือว่าเจ้าของโคก็บอกว่าจะไม่เสียใจได้ยังไง เจ้าไม่ยอมลากเกวียนไปเราก็เลยเสียเงินไป 1,000 โคก็บอกว่าเอ้าก็นายพูดไม่เพราะนี่ นายพูดจาไม่ให้กำลังใจ พูดคำหยาบดาวหยาบคายใครเขาจะไปมีแรงลากเกวียน ถ้าเจ้านายนี่นะพูดเพราะเพราะ พูดจาดีๆโอ้อย่าว่าแต่100เลยเกินกว่านั้นก็ยังลากไหว ไปนี่ไหม ไปพนันกันใหม่เพิ่มเงินวงพนันขึ้นมาเป็น 2,000 ก็ได้นะวันรุ่งขึ้นเจ้าของโคก็เลยไปหาเศรษฐี ก็เลยวางเดิมพันกันคนละ 2,000 กหาปณะ เศรษฐีก็คิดในใจเมื่อวานเราได้มาแล้ว 1,000 วันนี้จะเล่นอีก 2,000 นะเมื่อถึงเวลา วางเดิมพันกันแล้วคนละ 2,000 เอาเกวียนมาต่อกันแล้ว นะก็เทียมแอก โคนันทวิสารเจ้าของโคก็พูดกับโคนันทวิสารว่า พ่อโคมหาจำเริญนะพ่อโคตัวขยัน พ่อโคตัวประเสริฐนั่นแหละ จงลากเกวียนนี้ไปเถอะ โคก็ลากกึ๊บ ไปหมดเลยทั้ง100เล่มเกวียน สุดท้ายเศรษฐีก็เลยเสียเงิน ไป 2,000 กหาปณะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดจาเป็นสิ่งที่สำคัญ นะนี่แหละเป็นที่มาของสิกขาบทที่ว่า ด่าการด่า พระพุทธเจ้าว่าภิกษุด่าภิกษุต้องเป็นอาบัติปาจิตตีนะถ้าด่าอนุปสัมบันเป็นอาบัติทุกกฎ พูดล้อเล่นด้วยยกอโกสวัตถุเป็นเครื่องด่ามีชาติมีตระกูลมีโรคมีผิวพรรณวรรณะเป็นต้น นะ พูด ล้อเล่นนะพูดล้อเล่นยกเอาอโกสวัตถุทั้ง10มาด่าก็ปรับอาบัติ ทุกกฎนะอันนี้ก็คือเรื่องที่ยก มา ชี้แจงแสดงให้ ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเขาบอกว่าผู้ประเสริฐ นะเพราะฉะนั้นเราประเสริฐหรือยัง พูดจาเนี่ย ไปเสียดแทงไปบั่นไปทำร้ายไปทิ่มไปแทงจิตใจของคนอื่นหรือเปล่านะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ฟังเรื่องนี้แล้วนะ เวลาเราจะพูดกับใคร นะเราจะไม่พอใจก็ดี เราก็จะหยุด คำว่าร้ายคำเสียดแทง คำทิ่มแทงให้ผู้อื่นได้ช้ำใจหรือเจ็บใจสืบไป จะพูดแต่คำที่ไพเราะสนอหู พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากๆปากก็จะมีสีขอความสุขความเจริญทั้งหลายจงบังเกิดมีกับท่านสาธุชนขอเจริญพร